สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยามเย็นแบบนี้ หลายคนคงกำลังทบทวนเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวัน บางก็สุข บางก็ทุกข์ บางก็วุ่นวายจนหาความสงบไม่เจอ ดิฉันเชื่อว่าในวัยที่เราก้าวผ่านเลข 4 เลข 5 มาแล้ว ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จมามากแค่ไหน มีเงินทองมากมายเท่าไหร่ หรือมีครอบครัวที่อบอุ่นเพียงใด บางครั้งเราก็ยังรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปในใจ เหมือนใจมันยังไม่เป็นสุขอย่างแท้จริงเลยนะคะ สมัยหนุ่มสาว เราวิ่งตามความฝัน ไล่ล่าเป้าหมาย เหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ก็ยังไหว พอมาถึงวัยนี้ อะไรอะไรก็เริ่มเปลี่ยนไป ทั้งร่างกายที่เริ่มส่งสัญญาณ ใจที่เคยเข้มแข็งก็อาจอ่อนล้าลงง่ายๆ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือ เราจะรับมือกับมันอย่างไร เราจะปล่อยให้ความกังวล ความกลัว ความหงุดหงิด เข้ามาครอบงำใจเราได้นานแค่ไหน วันนี้ดิฉันอยากชวนทุกท่านมาลองเดินทางสำรวจใจของเราไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ใช่การสั่งให้ทำนะคะ แต่เป็นการชวนให้ลองมองเห็นว่า ถ้าเราไม่ลองทำความเข้าใจ ใจของเรา ผลที่ตามมาอาจเป็นอย่างไร และถ้าเราลองเปิดใจ ให้โอกาสธรรมะเป็นเพื่อนร่วมทาง ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้าง ดิฉันขอนำเสนอ 5 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เราจะค่อยๆทำความรู้จัก และสร้างใจเป็นสุขของเราขึ้นมาใหม่ในยามเย็นนี้ค่ะ
ก้าวที่ 1 ตระหนักรู้ว่าใจเราไม่สบาย The realization ชีวิตคนเราในวัยนี้ มันมีเรื่องให้ต้องคิด ต้องทำเยอะแยะไปหมดนะคะ บางคนต้องดูแลลูกที่กำลังโต บางคนก็ต้องดูแลพ่อแม่ที่สูงอายุขึ้น ไหนจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพของตัวเองอีก มันเหมือนเรากำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ยิ่งแบกมาก ใจก็ยิ่งหนัก บางทีเราก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าใจเรามันกำลังป่วย ลองนึกภาพนะคะ ถ้าเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่า ทั้งๆที่ก็นอนครบ 7-8 ชั่วโมง บางคนอาจจะนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายทั้งคืน พอตื่นมาก็รู้สึกเพลียเหมือนไม่ได้พักผ่อน พอทำงานก็ไม่มีสมาธิ หงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่บ้านก็อาจจะทะเลาะกับคนในครอบครัวบ่อยขึ้น บางทีเราก็โทษว่า ก็เพราะอากาศร้อน ก็เพราะคนนั้นคนนี้ ก็เพราะเศรษฐกิจไม่ดี แต่จริงๆ แล้ว ต้นเหตุอาจจะอยู่ที่ใจของเราเองนี่แหละค่ะ ถ้าเราไม่เคยหยุดฟังเสียงใจตัวเองเลย ปล่อยให้มันแบกทุกอย่างเอาไว้ โดยที่เราไม่เคยเข้าไปปลอบประโลม ไม่เคยเข้าไปทำความสะอาดมันเลย ใจเราก็เหมือนบ้านที่ไม่ได้ปัดกวาดเช็ดถูมานาน มีแต่ฝุ่นจับ มีแต่ข้าวของระเกะระกะเต็มไปหมด ไม่น่าอยู่เลยใช่ไหมคะ สิ่งที่ดิฉันอยากชวนให้ลองทำในก้าวแรกนี้คือหยุดค่ะ หยุดพักจากความคิดวุ่นวายข้างนอก แล้วลองกลับมามองข้างใน ลองสำรวจความรู้สึกของตัวเองในตอนนี้ คุณกำลังรู้สึกอย่างไร มีความกังวลอะไรอยู่บ้าง มีความไม่สบายใจเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ ไม่ต้องตัดสินนะคะ แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ ถ้าเราตระหนักรู้ได้ว่า ใจเรากำลังไม่สบายกำลังมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้หนักอึ่งอยู่ นั่นล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด เพราะการรับรู้ถึงปัญหา คือก้าวแรกของการหาทางแก้ไขเสมอค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าใจเราไม่สบาย เราก็จะไม่เคยคิดที่จะรักษามันเลยใช่ไหมคะ
ก้าวที่ 2 หยุดพักใจด้วยลมหายใจ The pause and the breath พอเรารู้แล้วว่า ใจเรากำลังไม่สบาย สิ่งที่เรามักจะทำคืออะไรคะ บางคนอาจจะหาอะไรทำแก้เบื่อ เช่น ดูทีวี เล่นมือถือ ช้อปปิ้ง หรือกินอาหารอร่อยๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ช่วยให้เราลืมความไม่สบายใจได้ชั่วคราวค่ะ แต่พอเราหยุดทำสิ่งเหล่านั้น ความรู้สึกเดิมๆก็จะกลับมาอีกครั้ง เหมือนเราแค่เอาพลาสเตอร์ไปแปะแผลไว้ ไม่ได้รักษาแผลให้หายสนิท ถ้าเราไม่เคยเรียนรู้ที่จะหยุดพักใจอย่างแท้จริง ใจเราก็จะต้องวิ่งวนอยู่กับความวุ่นวายตลอดเวลา เหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้าที่ไม่ยอมหยุดพัก สุดท้ายก็หมดแรงและเหนื่อยล้าไปเอง ก้าวที่สองนี้ ดิฉันอยากชวนทุกท่านมาลองใช้วิธีที่ง่ายที่สุด และอยู่ใกล้ตัวเราที่สุด นั่นคือลมหายใจค่ะ ลองนั่งในท่าสบายๆ จะเป็นเก้าอี้ โซฟา หรือบนพื้นก็ได้ค่ะ หลังตรงเล็กน้อย หลับตาลงเบาๆ หรือมองต่ำๆก็ได้ค่ะ แล้วลองสังเกตลมหายใจของตัวเองดูนะคะ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องปรุงแต่ง แค่รู้สึกว่า ลมหายใจเข้าเป็นอย่างไร ลมหายใจออกเป็นอย่างไร หายใจเข้า รู้สึกว่าท้องพองขึ้น หายใจออก รู้สึกว่าท้องยุบลง ถ้าใจเราคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ไม่ต้องไปต่อว่าตัวเองนะคะ แค่รับรู้ว่า อ๋อ ใจเรากำลังคิดเรื่องนั้นอยู่ แล้วค่อยๆดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง ทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ สัก 5-10 นาทีในยามเย็น การทำแบบนี้ไม่ใช่การสั่งให้ใจเราหยุดคิดนะคะ แต่เป็นการชวนให้ใจเรามีที่พักชั่วคราว ให้มันได้พักจากเรื่องราวภายนอก ให้มันได้กลับมาอยู่กับตัวเองสักครู่ เมื่อใจเราได้พัก ได้อยู่กับลมหายใจอย่างสงบ มันก็เหมือนเราได้เติมพลัง ได้ทำความสะอาดใจเล็กๆ น้อยๆ พอเราลืมตาขึ้นมา เราจะรู้สึกได้เลยว่า ใจเราสงบขึ้น โล่งขึ้น เบาขึ้น เหมือนได้กดปุ่มรีเซ็ตค่ะ การทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้ใจเราเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ก้าวที่ 3 ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ The letting go ชีวิตเราในวัยนี้ มักจะมีเรื่องที่เราอยากควบคุม อยากให้เป็นไปตามที่เราคิดเยอะแยะไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพที่อยากให้แข็งแรงเหมือนเดิม เรื่องลูกที่อยากให้เรียนเก่งๆ ได้งานดีๆ เรื่องเงินทองที่อยากให้มั่นคงไปตลอด เรื่องคนรอบข้างที่อยากให้ทำตามใจเรา ยิ่งเรายึดติดกับความอยากเหล่านี้มากเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้น ลองนึกภาพว่าเรากำลังกำทรายเอาไว้ในมือแน่น ๆ นะคะ ยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ ทรายก็ยิ่งไหลออกตามซอกนิ้วไปมากเท่านั้น สุดท้ายเราก็กำอะไรไว้ไม่ได้เลย แถมมือยังเจ็บอีกต่างหาก ชีวิตก็เช่นกันค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหน มันก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ถ้าเราไม่เคยเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ ใจเราก็จะเต็มไปด้วยความคาดหวัง ความผิดหวัง ความโกรธ ความเศร้า ไม่มีความสุขสงบอย่างแท้จริงเลยค่ะ ก้าวที่ 3 นี้ ดิฉันอยากชวนทุกท่านมาลองทำความเข้าใจ ว่าในชีวิตเรามีสิ่งที่เราควบคุมได้ และควบคุมไม่ได้ค่ะ สิ่งที่เราควบคุมได้ การกระทำของเราคำพูดของเรา ความคิดของเรา ความพยายามของเรา สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คำพูดคนอื่น การกระทำคนอื่น โชคชะตา อากาศ สุขภาพที่เสื่อมถอยไปตามวัย ในยามเย็นนี้ หลังจากที่เราได้พักใจกับลมหายใจแล้ว ลองคิดดูนะคะว่า มีเรื่องอะไรบ้างที่กำลังกังวลใจอยู่ แล้วลองแยกแยะดูว่า เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ หรือควบคุมไม่ได้
ถ้าเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พร้อมกับคิดว่า ช่างมันเถอะ หรือปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ต้องพยายามแบกรับมันไว้เพียงลำพัง ไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบนะคะ แต่เป็นการปล่อยวางความอยากควบคุม การทำแบบนี้ไม่ใช่การสั่งให้เราไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่เป็นการฝึกให้ใจเราเข้าใจความเป็นจริงของโลก เมื่อใจเราเข้าใจว่ามีบางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราก็จะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับมันมากเกินไป พอเราปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ใจเราก็จะเบาขึ้น โล่งขึ้น มีพื้นที่ว่างสำหรับความสุขมากขึ้น เหมือนเราได้วางกระเป๋าหนักๆลง แล้วเดินต่ออย่างสบายๆค่ะ
ก้าวที่ 4 มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี The appreciation บ่อยครั้งในวัยนี้ เรามักจะเปรียบเทียบชีวิตของเรากับคนอื่นนะคะ หรือเปรียบเทียบกับชีวิตของเราในอดีต ว่าทำไมเราไม่ได้เป็นเหมือนเขา ทำไมเราไม่เหมือนเมื่อก่อน ทำไมเรามีไม่เท่าคนนั้นคนนี้ ยิ่งเปรียบเทียบมากเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งรู้สึกขาดแคลน รู้สึกไม่พอ ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่เลย ถ้าเราไม่เคยฝึกที่จะมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ใจเราก็จะมองหาแต่สิ่งที่ขาดแคลนไปเรื่อยๆ เหมือนกับคนที่มีสมบัติล้ำค่าอยู่ในมือ แต่กลับมองหาแต่สมบัติของคนอื่น สุดท้ายก็ไม่มีความสุขกับอะไรเลยค่ะ ก้าวที่ 4 นี้ ดิฉันอยากชวนทุกท่านมาลองเปลี่ยนมุมมองค่ะ มาลองฝึกมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่รอบตัวเราและในตัวเราเองค่ะ ในยามเย็นนี้ ลองใช้เวลาสักครู่ หลับตาลงเบาๆ แล้วลองนึกถึงสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ หรือสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตตอนนี้ มีอะไรที่เราควรขอบคุณบ้างคะ เช่น ร่างกายที่ยังทำงานได้ดี อาหารมื้ออร่อย บ้านที่อบอุ่น อากาศที่บริสุทธิ์ เพื่อนที่จริงใจ เงินทองที่มีพอใช้ สติปัญญาที่เราสั่งสมมา เรามีคุณสมบัติอะไรดีๆ ในตัวเองบ้างคะ เช่น ความเมตตา ความอดทน ความขยัน ความซื่อสัตย์ ไม่ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะไรเลยนะคะ แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไปในแต่ละวัน เช่น วันนี้เราได้กินข้าวอร่อยๆ วันนี้เราได้ยินเสียงนกร้อง
วันนี้เราได้คุยกับคนที่เรารัก สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือความสุขที่อยู่รอบตัวเราเสมอ การฝึกมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ไม่ใช่การสั่งให้เราพอใจกับทุกสิ่งนะคะ แต่เป็นการฝึกให้ใจเรามีความรู้สึกขอบคุณและอิ่มเอมใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ พอเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี ใจเราก็จะไม่วิ่งตามหาแต่สิ่งที่ขาดแคลนอีกต่อไป เราจะรู้สึกพอใจมากขึ้น มีความสุขกับปัจจุบันมากขึ้นค่ะ เหมือนกับคนที่มีสมบัติล้ำค่าอยู่ในมือ แล้วรู้จักชื่นชมกับมันอย่างแท้จริงค่ะ
ก้าวที่ 5 แบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น The Sharing ในวัยนี้หลายคนคงเคยผ่านการได้รับและให้มามากมายแล้วนะคะ เราสร้างฐานะ สร้างครอบครัว ดูแลคนที่เรารักมาตลอด แต่บางครั้งเราก็อาจจะลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริง อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ใจเราอิ่มเอม คือการได้แบ่งปันค่ะ ถ้าเราโมแต่เก็บความสุขไว้กับตัวเอง หรือมองหาแต่ความสุขที่เข้ามาหาเราฝ่ายเดียว ใจเราก็อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่เติมเต็มอย่างแท้จริงค่ะ ความสุขที่แท้จริง มันคือการได้ส่งต่อออกไป เหมือนกับแสงเทียนที่ยิ่งจุดให้คนอื่นมากเท่าไหร่ แสงสว่างจะยิ่งเพิ่มพูนขึ้น ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยใช่ไหมคะ ก้าวสุดท้ายนี้ ดิฉันอยากชวนทุกท่าน มาลองแบ่งปันความสุขเล็กๆ น้อยๆ ให้กับผู้อื่นค่ะ ในยามเย็นนี้ หลังจากที่เราได้ดูแลใจตัวเองมา4ก้าวแล้ว ลองคิดดูนะคะว่า เราจะสามารถแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับใครได้บ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินทองนะคะ อาจจะเป็นแค่รอยยิ้มเล็กๆ ให้กับคนแปลกหน้า คำพูดดีๆ ให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัว การช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ เช่น ถือของให้คนแก่ การส่งข้อความไปหาคนที่เรารัก เพื่อบอกว่าคิดถึง หรือแม้แต่การอธิษฐานจิตให้ผู้อื่นมีความสุข การแบ่งปันไม่ใช่แค่การให้ผู้อื่นได้รับนะคะ แต่เป็นการสร้างความสุขให้กับใจเราเองด้วย เมื่อเราได้เห็นคนอื่นมีความสุขเพราะเรา ใจเราก็จะรู้สึกอิ่มเอมใจ อบอุ่น และเบิกบานอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนค่ะ ความสุขนี้เป็นความสุขที่ยั่งยืน ไม่ต้องวิ่งตามหาจากที่ไหน แต่เกิดจากการที่เราได้เป็นผู้ให้ค่ะ